สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าให้ลึกจะมาพูดถึงเรื่อง ความเชื่อคนท้องเนื้อหอม เป็นตำนานพื้นบ้านที่ถูกเล่าขานในหลายภูมิภาคของไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งเกี่ยวพันกับความเชื่อเรื่องวิญญาณ การเกิดใหม่ และพลังชีวิตของหญิงตั้งครรภ์ ความเชื่อนี้มีหลายแง่มุมที่ทั้งหลอน ลึกซึ้ง และแฝงข้อคิด หญิงตั้งครรภ์เป็นผู้มีพลังชีวิตสูง และเป็นประตูสู่การเกิดใหม่ เมื่อมีชีวิตใหม่กำลังก่อตัวในร่างของเธอ คนโบราณเชื่อว่ากลิ่นเนื้อหนังของเธอจะหอมหวานดึงดูดสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเด็กที่อยากมาเกิด ดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ยังหาที่ไปไม่ได้ ผีตายทั้งกลม หรือผีที่ตายแบบมีความอาฆาตที่อยากจะแทรกร่างมาเกิดใหม่อีกครั้ง คำว่าเนื้อหอมในที่นี้ไม่ใช่แค่กลิ่นจริงๆ แต่หมายถึงพลังชีวิต หรือกลิ่นอายแห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่ชัดเจนมากจนวิญญาณสัมผัสได้ คล้ายๆ กับผึ้งที่บินเข้าหาน้ำหวาน หรือผีที่ตามกลิ่นไหว้ศาล ในบางพื้นที่เชื่อว่า หญิงท้องอาจมีเงาติด หรือมีวิญญาณเด็กมาเดินด้วย ซึ่งอาจเป็นดวงวิญญาณเก่าของครอบครัว หรือไม่ก็ผีตนอื่นที่หลงเข้ามา สิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำ ให้คนท้องพกของขลัง หรือเครื่องรางติดตัว เช่น สายสิญจน์ ผ้ายันต์ หรือพระเครื่อง หลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่เปลี่ยว เช่น วัดร้าง ป่าช้า บ่อน้ำเก่า หรือบ้านร้าง และที่สำคัญคือ ห้ามเรียกลูกในท้องบ่อยเกินไป เพราะเชื่อว่าผีจะได้ยินชื่อ และอาจแทรกมาแทน จริงๆ ในมุมมองเชิงจิตวิทยาก็มีนะคะ แม้จะดูน่ากลัว แต่ก็มีนักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่า ความเชื่อนี้อาจสะท้อนความห่วงใยของชุมชนต่อหญิงที่มีครรภ์ เพราะช่วงท้องเป็นช่วงเปราะบางมากๆ การห้ามไปที่เปลี่ยว และการห้ามอยู่คนเดียว ล้วนแต่เพื่อปกป้องชีวิตสองชีวิตนั่นเอง